สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคย มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอ้สูตรไก่หมักอบปี๊บนะครับผม อันดับแรกเอาเม็ดผักชีลงไปครับสองช้อนโต๊ะ ต่อไปก็พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆจากนั้นก็โขลกให้ละเอียดครับ โขลกไปเรื่อยๆครับ โขลกไปเรื่อยๆ เมื่อยก็พัก ฮ่าฮ่าฮ่าพอโขลกให้ละเอียดแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปครับ กระเทียมเนี่ยใส่ห้าช้อนโต๊ะครับผม ใส่หลายๆครับ มันจะได้หอมหอม รากผักชีเนี่ยใส่ลงไปพร้อมกันกับกระเทียมเลยครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว โขลกให้มันละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันกับกระเทียมครับผม นี่ครับ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่โดยบ่าวไม่คินนครพนม ตามด้วยน้ำปลาอีกสองช้อนโต๊ะครับ ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ครับผม ตามมาติดๆกับซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะครับ เพื่อความนัว ซอสฝาเขียวเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่สองช้อนโต๊ะครับผม น้ำมันหอยเนี่ยใส่หลายก็มูครับผม ใส่หลายโพดโพบักโม่หมากแตง ต่อไปก็สิเป็นน้ำมันพืชนะครับเนาะ น้ำมันพืชเนี่ยใส่สามช้อนโต๊ะครับผม จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม คลุกไปเรื่อยๆครับ คุเล่คุเล่คุเล่ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผม คุเล่ไปอย่าหยุดครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วเฮาก็อัญเชิญเครื่องเทศที่เฮาโขลกไว้นำมาผสมครับผม และก็อีกเช่นเคยครับผม คุเล่ไปอย่าหยุดครับ คุเล่ไป คุเล่ไปเรื่อยๆ สูตรนี้เป็นครั้งแรกครับ ที่ผู้จัดการลงมือทำเองครับ จากนั้นนำไก่ลงมาหมักกับเครื่องเทศที่เราผสมกันดีแล้วครับผม ไม่ต้องดราม่านะครับผม เพราะว่ามือผมล้างแล้ว และก็ทำกินกับครอบครัวนะครับ ยัดเครื่องเทศเข้าไปในตัวไก่ได้ยิ่งดีนะครับผม เพราะว่ามันจะหอมเครื่องเทศครับ เสร็จเรียบร้อย หมักทิ้งไว้หนึ่งคืน ผู้จัดการบอก พอหมักเสร็จแล้วเราก็ทำการลำครับผม บรรเลงเลยครับผม จัดไฟครับ มาตั้งเตาอย่างนี้นะครับผม เสียบลงไปในขวดนะครับ ตั้งหม้อเสร็จเติมน้ำลงไปในหม้อพอประมาณ หรือประมาณครึ่งหม้อ ทำตามขั้นตอนเป๊ะๆครับผม เหมือนเรียนมาเลย คณะ
Wow.
จัดให้ได้องศาที่แน่นอนแล้ว เราก็ทำการบรรเลงนำปี๊บมาครอบครับผม ใช้เวลาในการอบประมาณสองชั่วโมงนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยเราเติมประมาณสองรอบ ถ่านเนี่ยใช้ประมาณสองเตาครับผม สูตรนี้ผมว่ากำลังดี บทสรุปที่ทำไปก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับผม เหลืองๆหอมๆยั่วๆครับ อุ๊ย อันนี้ร้อนนิดหน่อยครับผม เพื่อนๆทำแล้วรสชาติเป็นยังไง บอกกันได้นะครับ ส่วนของผมนี้ หอม นุ่ม แล้วก็อร่อยครับผม ดูจากสีหน้าก็รู้ว่าอร่อย ไก่หมักอบปี๊บสูตรผู้จัดการเป็นคนหมัก ผมเป็นคนอบ อร่อยจนต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว ไก่อบปี๊บ นุ่มๆ หอมอร่อย พร้อมให้ชิมแล้ววันนี้นี้นี้